พี่นี่มาเล่นกับพี่นี่ โอ้ ยน่ารักมากเลยครับนี่โอ้ยยายา สวัสดีค่ะอยู่กับเราช่องพังปีใหม่นะคะเอาเร็วเอาเร็ว ไปหาปลากระแยงบ่ได้มาหากับพี่เดือนดีกว่าเอาเร็วเอาเอา เอา เออ อย่าตีกัน ไทยเฮียนเดียวกันเนาะบ่มีหมองลง โอ้ โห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  พุ่นอะพุ่นอะหน่อยๆกับบ่คอยเด้ พุ่นพุ่นเออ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  เอาเอา
เล่นไง
เอาเออ เอา เออขันเฉียวและเด้อดาวเอ้ย ดาว <laughs> บ่มีไผยอมไผเลยอ่ะ เก่งทั้งคู่
มาค่ะมาเป็นกำลังใจ
เยอะ
ให้น้องๆได้นะคะ
เยอะ เยอะ เฮ้ยเฮ้ย
โปรเจกต์
เฮ้ยเฮ้ย
ลูกชายเจ้า
เฮ้ยเฮ้ย
ลูกชายเจ้า
มาดาวมาเลย มาเลยมาเลยดาวว่าสัน พี่เดือนบอกมานี่เก่งนักใช่ไหม มาเล่นกับพี่นี่มาเล่นกับพี่นี่ โอ้ ยน่ารักมากเลยครับนี่โอ้ยยายายา เฮ้
ว่าอะไรซ้ำเลย มีอะไรคลิปเยอะสมมีงามคักเลย
<laughs> ท่านั่งเนี่ยสุดยอดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเขากระดีดส่วนขาหลังเดี๋ยว ปากกระแยงเจ้าถูกแท่งสองเทียอยู่จึกเลย
โอ้ยาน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 พอเล่น
ไม่ว่าล่ะกู โอ้พี่ดาวเนาะพี่ดาว
แม่เป็นห้อยเลย ปลาเลิ่นเป็นห้อยเลยน่ะปลาเลิ่นเอาปากกระแยงเลย
อืมอืม อืมอืมอืม
ซ้ายซ้ายซ้าย
เออพี่เดือนพี่เดือนเออ
ฮะ
เออ
จะเป็นน้อง
เออ
นักเล่นเนี่ยเฮ้ย
โอ้ปิดปิด เปิดหมวกเลย
เปิดหมวกก้นเลย
แน่จริงเปิดหมวกเอาเลยว่าสัน
ยื้อ
อืมเฮ้ยเฮ้ย
ตอนนั้นแม่
เฮ้ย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 
ทำไมดาวเป็นอย่างนั้นพะนะ
เฮ้ย
ไอ้ตีเนี่ย
ทำไมน้องดาวอยู่เฉยๆนิ่งจังเลยเป็นอะไรหรือเปล่าแมรี่เพิ่นโทรมาก่อนหมู่
ยังไม่ถึงเวลาดาวครับตอนนี้ดาวออกลายเลยค่ะ <laughs> ดาวออกแสงแล้วเหรอ <laughs> ว่าด่ะนอนอ่อนเขาอีกเด้อ
เอาเอาเด็กเด็กแล้ว เพิ่นนี่ก็ชอบไปสะกิดเขาเด้
อ่า
นี่
เอา เออดมเบิ้ง
ได้ช็อตเด็ดจากน้องดาวค่ะคุณยายเอ้ยพี่โม
ดมเบิ้งดมเบิ้งดมเบิ้ง เอา พี่เดือนก็นอนแล้ว ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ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  บังเสาแล้วนายอาย
เขาก็บอกปันปันกันได้นั่ง จำกันเลย
ฮึบฮึบกระดึบกระดึบเออ
กระดึบไปหาเขาใกล้ๆเด้ออ้วน
เอาตั้งพุ่นตั้งพุ่น พี่เดือนกับพี่ปี
ลูกบ่ได้ เอาลูกบ่ได้
ผมตั้มทาซื่อๆได้หล่ะแม่ว่อน
โอ้โห
ผมลูกได้อยู่
เจ้ายาเด้อพอเลิ่นเจ้ายาอาจหารตีลูกไส้เทวดาเด้อว่าท่าน โอ้ยบ่สู้ดอกค่ะห่อไว้อยู่โอ้ยด่าเขา
เบิ่ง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  นอนยันเสา
ถ้าไม่อยากเห็นเขากอดเสาเถียงไงเนาะ เอาหน่อยหน่อยหน่อยเร็วหน่อยเร็ว มาค่ะมา
อย่ายุ่ง
อ้อยของเราเหลือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ามัดนะคะกินนารีหนึ่งร้อยสี่สิบ อ่าตุ๊กแกเหลือแปดสิบแปดมัดสุดท้ายนะคะ มาค่ะมา อย่าว่าได้เฮ็ดโอเถอะค่ะ
โอ้ท่านี่แม่
อืม
พี่ปีคือว่านอนต่อพี่ปี
เดี๋ยวเขาจะกอดเสาเทียงอะไรนี่ไม่ว่อนใช่เจ้า กอดเสาเทียงแล้ว
ตาเอเออจะไปตาตีเถียเออเออ เออเขียนอันตันอยู่ละกองอวกหยวกอยู่ข้างหลังเบิด เด็กอีหยัง
มาค่ะสวัสดีค่ะพี่อ้วนสวัสดีอีกรอบค่ะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เอาข้านไปข้านไปทหาร
พี่รุ่นบ่เอาตุ๊กแกบ่เอาอ้อยอีกบ่
ทหารข้านทหาร
มามา
พี่ปีเราได้เวลาตื่นเลยนะคะ ไม่นอนเลยนะคะ
สวัสดีทั้งลูกสาวและลูกชาย ไหนอยู่มาไหนสวัสดีมาไหนนี่
นั่นทางนี้ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พูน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 
เป็นหยัง สิเอาอันแว่นตามาติดฟิล์มนะเพิ่นบอก แม่นบอก
<laughs>
<laughs> คอมเมนต์น้องตาตาตาลุง
อ๋อสิมาสิมาเอาอ้อยกับหญ้าไปให้พ่อดอยบอกค่ะไอ้น้องแก้วตาพร้อม
ครับ ครับ
เมื่อคืนได้ไปกินมาได้ติ
กินเมื่อตอนเช้ากินกินกินตอนเช้าตอนที่เฮ็ดบุญนะ
กินมาตอนเช้า อ๋อจ้า
เอาเงินเอาเงินให้ให้ให้ผู้ใหญ่เพิ่นมาหับเอา
เอาแล้วเอาแล้วเฮ้ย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 
สองหมื่นเลยบอก
สองพันบาท
ดีว่าแต่สองหมื่น
เฮ้ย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 
มีน้อยก็เฮ็ดน้อยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเอออะไรสู้เขาที่น่ะ
เออ
เอ้ยเอ้ย
เอาแม่เอาแม่
ตัวหน่อยเดี๋ยวไปย่อมพี่
เอาแม่อ้ย
แมน
นั่นนั่น
า
น่าใจเขาเสย
นั่น
บ่ย่านเขาซ้ำได้ตัวน้อยๆนักเลงค่ะ
นั่น
บ๊บ
นี่ล่ะมือนี่ละพี่ได้ดึงหางหมุนติ๋วเอาเป็นอย่างเขาสิบ่ขั้นเขียวแต่เฮายังขั้นเขียวเนาะ
นั่น
ไปแย่เขาดีเนาะ
แง่เขาปานนี้เขาดึงหางหมุนอ้อมโรงเรียนเนาะ
บ่ยอมเขาเนาะ
อืมได้ให้ลุงยาบนไหน
ได้ของแก้วตาเด็ก
กองกองไหน
ยังไม่มีของแก้วตาสักมัดเลย
สวัสดีครับมานะครับมามาแก้วตา
แม่นบอกก็
มารอย่า
มารอย่าครับ
อู้
อุ้ย
อ๋อลูกข่อยส้นเสาเงียนสะเทือน
พอรุ่นวัดอันนี้ยูโพดมาตี
คักแท้เนาะเออเออพอรุ่นได้นี่พอรุ่นได้นี่เออเออ
ไหนก็มาดีครับก็มาดีครับ
สวัสดีครับ
ก็
เออ
ครับ
มาดีครับก่อนไม่ก็มาดีครับก่อน
ครับ
ก็มาดีครับ ก็มาดีครับดิ
เร็วละเร็วเร็วเร็วให้ได้เบิ่งในใดก็มาดีครับจะได้
เอาก็มาดีครับมือขึ้นคือเฮ็ดใส่แม่ต่อยมับมับอยู่เร็วๆ
อืม
เฮ้ยเฮ้ยขาลังขาลัง
นั่นนั่นเอาแม่เอาแม่พอรุ่นเอาแม่
อืม
หันหลังมาให้หยอกเราเอาเลยเฮ้ย
เบิ่งเบิ่ง
นั่น
ไหนคือพอเนี่ยนั่น
นั่นขาเพิ่นเนี่ย
อย่าว่าสั่นว่าพี่อ้วนเช็คไส้ให้มันหมานไปนะ
ขาเพิ่นเป็นลั่นเป็นลั่นอยู่เป็นบ่องเป็นบ่องอยู่
มาค่ะมาอ้อยของเราเหลือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ามัดนะคะ พร้อมด้วยอ่าตุ๊กแกแปดสิบแปดนะคะกินนารีหนึ่งร้อยสี่สิบสี่จ้า
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ ยา ดึงมาสายตาสายตาอ่านกินไอ้ยาดึงดึงดึงมาโอ้ถ้าได้น้องจันเจ้าออกมาอีกนี่คือสิคักเนาะ
เออน่าไม่กิน
สามแสบสามมุมสามมุมสามมุมเลยโอ้ตายก่อยแท้จ้อยกับบาตัดนี่ล่ะ
<laughs>
ใครจะซอยเลี้ยงหลานมานี่หลานก็มี
ดาวกับสิเลี้ยงน้องด้วยลำแข้งตัว
ดึงมา ดึงมา ดึงมาเอาไอ้เนี่ย
บอกว่าจะให้ดาวช่วยเลี้ยงน้องหรือว่าจะให้ดาวหวงของเล่นไม่ให้น้องเล่น
แม่น
ค่ะก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบพระคุณมากๆนะคะหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจนะคะบ๊ายบายค่ะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะนอนอ่อนพี <laughs> นั่นก็ว่ามันลุก
ก็คือใหญ่โทรภาพดูแท้
ไอ้เฉอนอนอ่อนเขา
กินชัด
โอ้พี่ฟ้าพี่ฟ้ากับพี่ปี ปุ่นปุ่น
เออน่ะมากินไงเออเออเฮ็ดอย่างนั้น กอดเสาเทียงแล้ว กอดเสาเทียงแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 งัดจึงงัดจึงงัดจึงงัดเอา
เฮ้ย
เอาเบิ้งงัดจึงงัดจึงงัดจึงงัดเอองัดงัด ย่าให้ไหลให้ไหลให้ไหลก่อนปิดคลิปค่ะ บ๊ายบายค่ะเจอกันใหม่นะคะ